เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นอ่าสำหรับคนที่แบบ ผิวหน้าบอบบาง ผิวหน้า sensitive ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับเกมอีกแล้วนะจ๊ะในช่อง SG Channel นะคะ ก็ มาถึงสุดทางรักของเราแล้วนะคะ เป็น อี พี เจลล้างหน้าอันนี้ของแบรนด์ Naturista นะคะ มี White Tree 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 แล้วก็ Rose Fungal วันนี้ถึงคิวนางแล้วที่เกมจะมารีวิวให้ฟังนะเคลมมาว่ายังไงบ้าง ความประทับใจส่วนตัวว่าเกมประทับใจยังไง ใครที่ใช้ดีอยู่แล้วนั้นก็ใช้ต่อไปนะจ๊ะ เพราะว่า อยากให้ทุกคนได้ลอง อ่า ดูข้อมูลหลายๆทางเนาะ บางทีตัวนี้อาจจะไม่ถูกกับเกม แต่อาจจะถูกกับพวกเธอก็ได้ แล้วใครที่ใช้อยู่ผลลัพธ์เป็นยังไงก็ลองมาแชร์กันใต้คอมเมนต์เนาะ เผื่อใคร มือลั่นเข้ามากดมาดูในช่องนี้ แล้วเห็นก็เขาก็จะได้รู้ว่ามันเป็นข้อมูลสำหรับเขานะคะว่าดีหรือไม่ดีว่าด้วยเรื่องเจลล้างหน้ากันนะคะ อันนี้มาจากแบรนด์ Naturista ตัวที่สามแล้วสำหรับกับการรีวิวตัวนี้ หน้าตาของมันก็จะเป็นคล้ายๆกัน แต่สูตรนี้จะเป็นสูตรสีชมพูตาแดนตัวนี้เลย Naturista Rose Fungal Cleanser เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นอ่าสำหรับคนที่แบบ ผิวหน้าบอบบาง ผิวหน้า sensitive หรืออะไรนิดอะไรหน่อยแพ้อย่างเงี้ยใช้ได้ แต่ถ้าว่ามันมีส่วนผสมบางอย่างที่แบบอ่ะ ที่จริงฉันอาจจะแพ้ เอ่ออะไรดีอะ แพ้ซิงค์อย่างเงี้ยเออฉันแล้วมันมีอยู่ในนี้พอดีอย่างเงี้ยอ่ะลองไปดูในส่วนผสมของมันแล้วกันเนาะว่าอ่าเราแพ้ตัวนี้หรือเปล่าจะได้ไม่ต้องซื้อมาเดี๋ยวเกมจะมาอ่านให้ฟังก่อนนะว่ามันมีส่วนประกอบอะไรแล้วก็คำเคลมเขาเคลมว่ายังไงบ้างนะคะโอเค ขออ่านขออนุญาตอ่านนะเพราะว่า จำได้ไม่หมด เนาะโอเค อืม Naturista Rose Fungal Cleanser เจลล้างหน้าสูตรอ่าเจลล้างหน้ากุหลาบสูตรอ่อนโยนช่วยให้ผิวชุ่มชื่นปราศจากสิ่งสกปรกตกค้าง ผิวหน้ากลับมาใสเหมือน สิบสี่ อีกครั้ง อันนี้เติมเองนะ ที่จริงเขาแค่ว่าใสอีกครั้ง ออกแบบมาสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะที่ว่าปราศจากสารกลุ่ม เอส แอล เอส แล้วก็ซัลเฟตทุกชนิด และยังอุดมไปด้วยสารสกัดจาก Moisturizing ช่วยบำรุงผิวหน้าเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิว คุณสมบัติของเจ้า ดอกกุหลาบสีชมพูตัวนี้เขาจะแบบ anti bacteria แล้วก็ สารสกัดสเต็มเซลล์จากดอกกุหลาบสีชมพูเนี้ยช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เติมความชุ่มชื่นให้ผิว ทำให้ผิวแข็งแรงดูเรียบเนียนรูขุมขนกระชับลดริ้วรอยได้เป็นอย่างดีนะคะ ปราศจาก เอส แอล เอส แล้วก็ซัลเฟต แอลกอฮอล์ พาราเบน แต่ตัวเนี้ย อืมกลิ่นกุหลาบชัดเจนมาก เกมก็เลยแบบลองดูซิว่ามีมีน้ำหอมไหม สรุปแล้วคือใครที่แพ้น้ำหอมก็ปัดตกไปเลย เพราะว่าเขาเขียนว่าเขามี fragrance อยู่นะคะ โอเค เกมอ่าน detail คร่าวๆให้ให้ฟังแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นก็ตัดสินใจกันเองเนาะว่าจะซื้อหรือจะยังไงกันต่อก็แล้วแต่พวกเธอนะ โอเค อ่าตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็นตัวที่ส่วนที่อ่อนโยนที่สุดของเขานะคะ ปริมาณที่เขาให้มาก็จะเท่ากับตัวอื่นๆ ที่เกมเคยรีวิวไปแล้ว คือ สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ แต่ตัวเนี้ย จะราคาสูงกว่าตัวอื่น คือราคาประมาณ เก้าสิบห้า บาทสูงก็ยังถือว่ายังยังอยู่ใน range ที่ราคาแบบนักเรียนนักศึกษา วัยรุ่นแรกแย้มกำลังแบบอยากสวยอยากหล่ออยากประทินโฉม สามารถเก็บเงินซื้อได้อยู่ เพราะว่า เงินทองมันหายากเนาะยุคนี้หายากจริงๆเธอเอ๋ยส่วนเรื่องความประทับใจของเกมนั้นมาฟังกันเลยดีกว่าเนาะว่าเกมประทับใจตรงไหนไม่ประทับใจตรงไหนอะไรบ้างนะคะโอเคเริ่มอีกอย่างหนึ่งเลย Naturista ตัวนี้นะคะ ดอกกุหลาบสีชมพูถือว่าเป็น อ่าเป็นเจลที่แบบว่ามีค่า balance ที่มันโอเคสำหรับผิวหน้าของเกม เพราะเกมเป็นคนผิวหน้ามัน แล้วมันก็แบบ ใช้ตัวเนี้ย แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ ฝืดเอียดเอียดเอียดไปแต่แล้วก็ไม่ได้แบบลื่นปลึ๊ดไปเลยอะมันอยู่ที่ความพอดีแบบนุ่มเด้ง หลังจากที่เราเช็ดหน้าด้วย cleansing เสร็จแล้วก็เราก็ใช้เจลล้างหน้าตัวนี้หรือ cleanser ตัวนี้นะคะ ก็นั่นแหละ ถึงเราจะไม่ได้แต่งหน้า อันนี้บอกเป็นความรู้ไว้นะจ๊ะสำหรับใครที่แบบว่าเออทำไมฉันสิวอุดตันสิวแบบ สิวเยอะจัง เพราะว่าบางทีพวกเธอทากันแดดแล้วอะพวกเธอไม่ทำความสะอาดหน้า โดยการไม่ใช้ cleansing เช็ดหน้านั่นแหละมันทำให้แบบเกิดสิ่งอุดตันบนบริเวณใบหน้า เพราะว่าตัวกันแดดมันมีสารที่ทำให้แบบก่อการอุดตันได้ง่าย ก็ดังนั้นก็ควรใช้ตัว cleansing ด้วยนะจ๊ะ ตามด้วยโฟมล้างหน้าหรือว่าจะเป็นเจลล้างหน้าก็แล้วแต่อันนี้บอกไว้เป็นความรู้บอกไว้ให้ได้รู้นะ แล้ว ถามว่าเพิ่ม moisturizer ไหม ความรู้สึกเกมว่าน่าจะนะ อันนี้ความรู้สึกนะ บอกก่อนว่าความรู้สึกนะ น่าจะเพิ่มเพราะว่าหลังจากที่ใช้เสร็จแล้วอะไม่ว่าเราจะใช้ skincare ตัวไหนต่อไปอะมันก็จะมีความเป็นแบบ เหมือนแบบหน้าชุ่มฉ่ำตลอดเวลา ไม่ถึงกับแบบเยิ้มเป็นสังขยา ถ้าใครเป็นคนหน้ามันก็จะรู้ว่าแบบ ความชุ่มฉ่ำกับความเมือกมันต่างกันนะคะ โอเค เกมรู้สึกว่าเออก็คงจะ มีมอยเจอไรเซอร์จริงๆอะแหละ และที่สังเกตได้อีกอย่างคือกลุ่มขนเรากระชับจริงๆ มาฟังข้อเสียของเกมกันบ้าง ซึ่งข้อเสียอันเนี้ยบางคนอาจจะไม่เจอก็ได้ แต่บางคนที่ใช้นะอาจจะไม่เจอก็ได้ แต่เกมดันมาแจ็คพอตคนเดียวไง คือตัวหัวปั๊ม ข้อเสียของนาง คือแบบตรงหัวปั๊มของนางคือแบบ คือมันไม่ ไม่เนี่ย เขาเรียกว่าไง มันฝืด แล้วพอกดไปแล้วมันก็ค่อยๆ slow ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันกดไม่ทันใจ มันไม่เหมือนตัวอื่นที่แบบ เรากดปั๊มปั๊มปั๊มไปมันคือ มันสปริงมันดี แต่ตัวนี้สปริงมันตัวอ่าดันไม่ดีแล้วแหละ มันก็เลยแบบฝืด นี่คือข้อเสียของมัน ก็ถือว่าแบบ คิว ซี ไม่ค่อยผ่านสำหรับอ่า แบรนด์นี้ก่อนที่จะส่งขายนะคะ ก็เกมพูดอะไรขาดตกบกพร่องไป หรือใครอยากมีอะไรเพิ่มเติมเสริมแต่ง หรืออยากจะติ อยากจะเตือน หรืออยากจะให้ข้อมูลความรู้อะไรอีกเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยนะจ๊ะ ถือว่าเราเป็นเพื่อนกันมาแชร์ประสบการณ์กัน ใครที่รำคาญก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็มีประมาณนี้แหละ ก่อนจากกันวันนี้เกมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เกมด้วยนะสำหรับคลิปนี้เกมก็ลาไปแล้วกับ อ่า Naturista Rose Facial Cleanser ตัวนี้นะคะ เห็นไหม บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ